ท่านประธานกรรมการญาติวีรชนพฤษภาสามห้า ผู้แทนของท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านผู้นำฝ่ายค้าน ผู้แทนกรุงเทพมหานคร ผู้แทนของทัพบก ผู้แทนพรรคการเมือง ภาคเอกชนและท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานรวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชน ผมได้รับการประสานจากคุณอดุล เขียวบริบูรณ์นะครับไปพบถึงจังหวัดตรัง แล้วก็พาคณะญาติวีรชนไปพบที่สภา เพื่อขอให้มาเป็นประธานในโอกาส สามสิบ ปี รำลึก พฤษภาประชาธรรมในวันนี้ ขออนุญาตว่า โดยที่เหตุการณ์ได้ผ่านมา สามสิบ ปีแล้ว หลายท่าน อาจจะจำจำเหตุการณ์ตอนนั้นไม่ได้นะครับ ท่านประธาน มูลนิธิ ท่านประธานกรรมการท่านดอกเตอร์โคทม ท่านอยู่ในเหตุการณ์ ในขณะนั้น ผมก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ขณะนั้น เพราะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่ ก็ขอ อนุญาต เล่าที่ไปที่มาสั้นๆเสริมที่ ท่านอาจารย์โคทมได้พูดไปแล้ว สิบเจ็ด พฤษภา สามห้า เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจาก การเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในเดือนมีนาคม เรียกว่า สามสิบห้าทับหนึ่ง เพราะปีนั้นมีการเลือกตั้งสองครั้ง การเลือกตั้งในครั้งที่หนึ่งมีนาคม สามห้า นั้น มีปัญหาเกิดขึ้นจากการที่บุคคล ที่จะเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น มี ปัญหาขัดข้อง จนในที่สุด เป็นที่มาที่ต้องเปลี่ยนตัวบุคคล อย่างน้อย สองสาม ครั้ง จนกระทั่งได้พลเอกสุจินดามา เหตุการณ์ก็เริ่มตอนนั้นแหละครับเมษายนที่มีการแสดงปฏิกิริยาไม่พอใจ เพราะว่า หนึ่ง ท่านไม่ได้มาจากเลือกตั้งนั่นเป็นเหตุผลหนึ่งแต่ว่า ถ้าพวกเราที่อยู่เหตุการณ์ตอนนั้นจำได้ก็คือ ท่านได้ประกาศจะไม่รับตำแหน่ง ก็เป็นเรื่องที่เป็นประเด็นในการปราศัยโต้แย้งคัดค้าน แต่เหตุการณ์นั้นก็ มีสถานการณ์ ที่เข้มข้นขึ้นโดยลำดับ ทำไมถึงเป็น สิบเจ็ด พฤษภาคม สิบเจ็ด พฤษภาคมคือการชุมนุมที่มีเรื่องมีปัญหาการปะทะกัน การสูญเสียก็เริ่มวันนั้น แล้วสูญเสียเรื่อยมาจนกระทั่งวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ยังไม่รู้จำนวนแต่มีการสูญเสียทั้งสองฝ่าย ในที่สุดวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในขณะนั้น จึงได้ให้องค์ประธานองคมนตรีนำคู่ กรณีเป็นตัวแทน คือนายกรัฐมนตรี และ ท่านพลตรีจำลอง ไปเข้าเฝ้า ในหลวงทรงพระราชทานคำแนะนำ สถานการณ์ทั้งหลายจึงได้สงบลง หลังจากนั้น นายกรัฐมนตรีก็ลาออก สถานการณ์ ก็สงบ แล้วก็มีการประกาศ ผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนไม่น้อย ต่อมาในภายหลัง อันนี้คือที่มาถึงได้เอา สิบเจ็ด พฤษภาคม เป็นวัน ที่ระลึก เพราะวันที่ สิบเจ็ด คือวันที่เริ่มมีการปะทะกัน การชุมนุมก่อนหน้านั้นก็เป็นการโต้ตอบกัน ยังไม่มีปัญหารุนแรง แต่ว่าทั้งหมดก็มาจบด้วยวันที่ ยี่สิบ ที่ในหลวงของเราส่งประทานคำแนะนำ ในที่สุดก็จบและท่านนายกรัฐมนตรีก็ลาออกไป ก็มีการแต่งตั้ง นายกรัฐมนตรีใหม่ก็มีปัญหาเช่นเดียวกันแต่ท่านดอกเตอรอาทิตย์ อุไรรัตน์ได้เปลี่ยนแนวก็คือไปเสนอท่าน อนันต์ปัญญารชุนอีกครั้งหนึ่ง ในที่สุดรัฐบาลชุดนั้นก็เข้ามาชั่วคราว แล้วก็ในที่สุดก็มีรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตัวกลับในที่สุดก็เลยมีการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้าทับสอง ถ้ามองไปแล้ว สามสิบ ปีที่ผ่านมาก็เป็นเวลาที่ ไม่น้อยนะครับ ก็ลองถาม พวกเราตะกี้นี้ถามท่านผู้นำฝ่ายค้านว่าตอนนั้นเป็นอะไรอยู่ก็เพิ่งจบแพทย์ เพิ่งไปอยู่โรงพยาบาล ในอำเภอเล็กๆถามท่าน อาจารย์ ดอกเตอรโกทุมท่านบอกตอนนั้นท่านอายุสี่สิบกว่า ตอนนั้นผมก็ห้าสิบกว่าครับ เพราะฉะนั้นสามสิบปีเราก็บวกสามสิบด้วยกันทุกคน แต่ว่าเราอยู่ในเหตุการณ์ก็ได้เห็นว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น ผมเลยขออนุญาตตอนนี้เลยนะครับขอพวกเราได้ยืนขึ้น เพื่อระลึกถึงผู้ที่สูญเสียชีวิต ที่จากไปนะครับและผู้ที่บาดเจ็บครับขอหนึ่งนาทีนะครับ ขอบพระคุณครับ เชิญนั่งครับ ก็ขอถือโอกาสนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับญาติวีรชน เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วไม่ได้สูญเปล่า ความต้องการให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น ก็ได้เกิดขึ้น รัฐธรรมนูญที่ได้มีการแก้ไขปี สองพันสามสิบสี่ แก้ไขมาก่อนหน้านั้น ก็เป็นผลพวงมาจากการเรียกร้อง และในที่สุด ความเป็นไทยก็ก่อตัวที่เป็นความมั่นคงมากขึ้นมากขึ้นโดยลำดับ สามสิบ ปี ถ้าเปรียบเทียบระยะเวลาของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เพียงหนึ่งในสามของ เก้าสิบ ปี แต่หนึ่งในสามของ เก้าสิบ ปีนั้นเป็นช่วงเวลาที่มีความเปลี่ยนแปลงมาก พูดง่ายๆ สามสิบ ปีต่างกับ สามสิบ ปีก่อนหน้านั้น ที่เป็นช่วงเวลาที่ส่วนใหญ่อยู่ในช่วงการยึดอำนาจ แต่ สามสิบ ปีจาก สามสิบห้า มาถึงปัจจุบันนี้ เวลาส่วนใหญ่เป็นเวลาของประชาธิปไตย แม้จะมีเหตุการณ์ยึดอำนาจสองครั้ง แต่ว่าเวลาส่วนใหญ่กว่า ยี่สิบ ปี ก็เป็นเวลาของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง และมันมีความก้าวหน้าหลายด้านที่เปลี่ยนแปลงไป ถ้าเราอยู่ในโลกความเป็นจริง เราก็จะรู้ว่าบ้านเมืองเปลี่ยนเศรษฐกิจสังคมอะไรเปลี่ยนไป แต่ในความเปลี่ยนแปลงนั้นมีทั้งสิ่งดีที่บวกและที่ร้ายที่ลบ การเมืองที่เป็นประชาธิปไตยนั้นสะดุดด้วยสิ่งที่เราไม่คาดคิดก็คือธุรกิจการเมือง ในที่สุดก็เป็นเหตุผลก็อ้างเรื่องทางทุจริตโกงกิน ก็เป็นเหตุผลอันหนึ่งที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ประชาธิปไตยสะดุด ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่า สามสิบ ปีได้ข้อสรุปอันหนึ่ง แม้เราจะมีรัฐธรรมนูญที่ว่าดีในปี สองพันสี่สิบ แต่รัฐธรรมนูญฉบับนั้นเองในที่สุดก็มีปัญหาที่ถูกรัฐบาลถูกยึดอำนาจ เพราะเหตุการณ์ข้องกับพฤติกรรมของไม่ใช่ตัวกฎหมายแล้วครับ ตัวบุคคล ดังนั้นข้อสรุปอันหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนพวกเราก็คือ หลักที่ดีกฎหมายที่ดีกับคนที่ดีต้องไปด้วยกัน เพราะถ้ามีส่วนใดส่วนหนึ่งอย่างเดียวเราก็เห็นแล้วครับ ในที่สุดก็มีเหตุการณ์หลายอย่างที่ปรากฏให้เราเห็นทุกวันนี้ว่า บาลจะมาจากประชาธิปไตยก็ตามแต่ถ้าไม่ยึดแนวประชาธิปไตย จะเป็นเงื่อนไขติดตามมาเช่นความไม่สงบในภาคใต้ ล้วนมาจากการไม่ยึดหลักนิติธรรมตามหลักกฎหมายจนในที่สุด รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ต้องมีการเพิ่ม วรรคสองตราสาม ที่ว่าเป็นอธิปไตยของชนชาวไทย บริหารตุลาการผ่านทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและ แล้วเพิ่มวรรคสองขึ้นมาในปี ห้าสิบ ว่า ต้องปฏิบัติโดยยึดหลักนิติธรรม ทั้งความจริงไม่ต้องเขียนก็ต้องยึด แต่ระหว่างใช้รัฐธรรมนูญมีการละเมิดหลักนี้แล้วทำให้เป็นเงื่อนไขขึ้น เพราะนั้นเป็นข้อสรุป ที่ว่าสามสิบปีเราได้บทเรียนที่เป็นประโยชน์ ที่ฟันฝ่าไปสู่ประชาธิปไตย ใน ไตยคนทางยึดนอกเหนือจากหลักที่ดีแล้วก็คือต้อง คนที่ดีด้วย
ผมเรียนว่าเรื่องนี้สภาจึงทำโครงการในขณะนี้เรียกว่าโครงการบ้านเมืองสุจริต
ใน
เป็นโครงการที่
ที่ไปรบกวนหน่วยงานมากเกินไปเพียงแต่ฝากความหวังว่าโรงเรียนสถาบันการศึกษาและหน่วยงานทั้งหลายขอได้ย้ำค่านิยมสุจริตเอาไว้
ไม่
เพราะเชื่อว่าไปที่จะนำความเจริญรุ่งเรืองสู่ประเทศชาตินั้นก็คือความสุจริต เรายังใช้คำว่า ประเทศรุ่งเรือง เมื่อสุจริต อันนี้โลกความเป็นจริงที่อยากจะถือโอกาสเรียนฝากเราญาติน้องวีรชนขอได้
พวกเรา พี่น้อง
มีความภาคภูมิใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอันเกิดความสูญเสียนั้นไม่ได้สูญเปล่า ขออย่างเดียวว่าอย่า หวั่นไหว หรืออย่าท้อถอยในการเชื่อมั่นอย่างน้อยเชื่อมั่นในประชาธิปไตย ในสภา
อันเป็นกษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งเราได้ตัด
ซึ่งเราได้ตัดสิน
เลือกแนวทางนี้แล้วและได้ผ่านมา เก้าสิบ ปีแล้วเราจะไปสู่ปีที่ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม ร้อยปีต่อไปด้วยความก้าวหน้าที่นำระบบนี้มาใช้และจะเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมือง ขณะเดียวกันเราก็ต้องพยายามสกัดโรคร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ดีและต่อไปก็ดีเพื่อว่าบทเรียนที่เราผ่านมานั้นจะได้ทำให้ทุกคนได้ตระหนักว่าอันตรายที่อาจจะเป็นตัวทำลายเป้าหมายของความเป็นประชาธิปไตย
อะไร เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่
ญาติพี่น้อง
วีรชนมีความปรารถนา
และสิ่งที่ท่านอาจารย์โคนมได้ได้พูดถึงในวันนี้ไม่ว่าเรื่องการปรองดองไม่ว่าเรื่องของความสามัคคีไม่ว่าเรื่องของประชาธิปไตยอะไรต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นจาก
พูดถึงในวัน รอง สามัคคี
คน ไม่ใช่เกิดจากเขียนตัวหนังสือไว้เพียง
เพียงอย่างเดียว ถ้าเขียนไว้อย่าง
ถ้าเขียนไว้อย่างดีแต่ไม่ปฏิบัติ
ไม่ปฏิบัติก็ไม่เกิดสำลิดผลผมจึง
ย้ำตลอดว่า
หลักที่ดีกับคนที่ดีต้องไปด้วยกันครับ ขอเป็นกำลังใจ
ใจให้
กับ ญาติวีรชนทุกคน ขอขอบคุณคณะกรรมการวีรชนพฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ผู้แทนของ
ทุกฝ่ายนะ
นะครับ ทางฝ่ายรัฐ
บาลผู้นำฝ่ายค้าน
บาล และผู้แทนขององค์กร
ทั้งหลาย
ที่มาร่วมงานวันนี้ บัดนี้เวลาสมควรแล้วผมขอ
เชิญชวนพวก
เรา
ร่วมเปิดงาน
รำลึก สาม
ปีพฤษภาประ
ชาธรรม
สองพัน
สามสิบห้า ซึ่งจัดโดยคณะกรรมการญาติ
วีรชนพฤษภา
สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ขอให้การจัดงานประสบความสำเร็จบรรลุเป้าหมายประสงค์ทุกประการครับขอบคุณครับ